ครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นภาคพิเศษนะเออเราทำอะไรวันนี้เราทำขิงนะขิงเนื่องจากมันสวยผมเก็บไว้สามวันเพิ่มอีกสามวันเห็นไหมหน่อมันงอกขึ้นอีกขึ้นอีกเยอะแล้วเนี่ยกิ่งอ่อนเนี่ยยอกงอกขึ้นอีกเยอะตรงนี้ก็งอกขึ้นคราวแล้วมายังไม่งอกเลยนะนี่คือขิงแก่แม่ขิงนะครับสองอันเนี่ยเราจะต้มน้ำขิงกันอ่ะวิธีการต้มทำขิงแก่ที่ขิงอร่อยแบบพรีเมียมนะแบบ premium version นะแบบ วี ไอ พี จริงๆไม่เหมือนตามท้องตลาดนะครับคือเราใช้ขิงแบบนี้ขิงแก่แม่แอแล้วทิ้งไว้นานจนเนี่ยหัวมันงอกขึ้นเลยนะไอ้ต้นนี้เราก็เหมือนกันเห็นไหมต้นนี้ก็ได้ที่แล้วคือมันแห้งพอยคือผมต้องการให้มันแห้งเนี่ยมันจะหน่อหน่องอกมาละอ่ะเราก็เติมน้ำทิ้งไว้เรียบร้อยเต็มหม้อแล้วแต่คราวเนี้ยเราจะทำยังไงเราก็นี่ เวอร์ชั่นคือเดี๋ยวผมจะอาจจะมีหลุดนิดนึงก็อย่าว่ากันนะเพราะว่า วันนี้ตัดต่อคนเดียวทำคนเดียวเลย ล้างขิงก่อนเออ ล้างให้สะอาดแต่ว่าขิงเนี่ยมันสวยงามแล้วขิงตัวนี้ขิงสวยงามนะ ผมได้มาจากที่ เขาใหญ่นะเออเขาใหญ่นี่นะจากเขาใหญ่ ขิงปากช่องอะปากช่องสวยงามมากเลย นะครับก็วิธีการนะครับก็ใช้อุปกรณ์ในการช่วยนะครับก็คือมีอะไร นี่ครับไอ้นี่ไว้ทำอะไร เอาไว้ทุบทุบขิงให้มันแตกเดี๋ยวผมทำให้ดูนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีการหลุดนะอย่าว่ากันนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่รู้จะทำยังไงดีวันนี้ วันนี้อยู่คนเดียวด้วยอืม เอามุมนี้แล้วกันนะขออนุญาตแล้วกันนะแต่ไม่รู้ว่ากล้องจะตกว่าเพราะมันกระแทกแล้ววิธีทำนะครับก็บีบบีบมันก่อน แยกมันก่อนเออนะมันจะตอกง่ายนิดนึงนะครับเราก็เวลาการคิดเพราะว่าเดี๋ยวเราตอนกระแทกเห็นไหมขิงมันสวยงามดูนิดนึงไหม ขิงมันจะสวยงามมากเลยอ่ะดูชัดๆเจมนิดนึงนี่คือมันแห้งสนิทเลยนะ มันแห้งแบบแห้งผิวมันจะไม่เหมือนธรรมดาเห็นสังเกตไหม นี่คือแม่ขิงแก่นะแล้วก็เอามาอบทิ้งไว้วิธีการก็คือทุบไอ้ใช้ไอ้เนี่ย นะครับลองซูมนิดหนึ่งเปิดไฟเพิ่มดูก่อน อ่ะเปิดไฟเพิ่มให้สว่างขึ้นนะ วิธีทุบนะก็คือทุบธรรมดาเนี่ยทุบแบบนี้ทุบให้มันแตกเนี่ยจะไม่สังเกตจะไม่แทบไม่มีน้ำน้ำตรงนี้จะน้อยมากเลย น้ำตรงเนี้ยตรงที่ที่ทุบเนี่ยจะน้อยมากแล้วเนื้อมันจะเป็นแบบเนี้ยเออเนื้อมันจะสวยแห้งแบบนี้แบบนี้คืออร่อยมากเนี่ย ทุบทุบมันจะแตกแบบนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็โยนเข้าน้ำเลยเออนะ แต่น้ำวันนี้นะแต่น้ำเยอะไปนิดนึงเนี่ยเราก็ทุบแบบเนี้ยนะ เนี่ย ทุบให้มันยุ่ยเพราะว่ามันจะเข้าเนื้อ นะมันแห้งจนมันแตกเลยสังเกตไหม นี่คือเนื้อนี่คือยางอร่อยนะแบบนี้คือเผ็ดจริงๆนะ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยเนี่ยนี่คือมันเผ็ดจริงๆนะเนี่ยแบบนี้เผ็ดมากๆเลยผมบอก ลองแล้วก็โยนเข้าหม้ออ่ะลองแตกให้มันแตกแบบนี้นะครับก็โยนเข้าหม้อเออโยนเข้าหม้อแล้วก็ทุบทุบอีกเหมือนกัน ทุบทุบไปเรื่อยๆให้มันแตกอืมนะ ทุบให้มันบี้อะครับแล้วหัวนี้ก็โยนเข้าหม้อเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะอย่าอย่าซีเรียสมันกินได้ คือต้มได้นะหม้อก็อยู่ข้างๆนี้อ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งเห็นไหม ขิงช่วงนี้ขิงราคาแพงเนาะ ขิงของตลาดแพงจริงช่วงนี้แล้วผมได้ขิงสวยมาเราก็เก็บไว้เออนะ ก็ประมาณแบบนี้อาจจะมุมไม่ค่อยสวยนิดนึงนะวันนี้ทำคนเดียว นะครับก็ทุบแบบเนี้ยโอ้โหอันนี้แข็งขิงใหญ่ ขิงใหญ่เราก็บิดออกมา ให้มันแตกแตกเพื่อและแตกเพื่อให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างในนะครับเพราะปกติร้านค้าเขาจะไม่ค่อยทำเพราะว่าเขา เขาคืออะไร คือไม่ค่อยทำเนี้ยคือเราทำต้มกันเองเราก็ต้มกันแบบนี้อ่ะเห็นไหมแบบนี้เสร็จได้แล้วเราก็แตกก็แตกน้ำตรงนี้สังเกตไหมมันจะปีตรงเนี้ยน้ำเยอะไปหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย เผ็ดมากเลยนะตักปุ๊บกลิ่นนี้ขิงแรงมากเลยนะครับเพราะมันเป็นยางของมันข้างในมันเป็นน้ำจากหัวขิงแบบนี้กินเพื่อป้องกันโควิดนะ เวลาเราไปข้างนอกเราไปอะไรต่างๆเราก็ทุบแบบเนี้ย ทุบไม่ต้องเกรงใจครับเพราะเราทุบเรากินกันเองนะมันก็แบบนี้เราก็จะโยนเก็บไว้เออเสียดายนะเพราะขิงแพงคนขิงแพง แพงจริงๆขิงแพงมากๆนะแบบนี้ขิงสวยนะตัวนี้ดูดูซะก่อน ขิงนี่สวยงามมากเลยนะเราก็บี บีมันนะครับบีมันแบบเนี้ยแล้วก็ทุบ ทุบ เนี่ย ขิงมันแห้งมันจะเป็นเนี้ยเวลาทุบปุ๊บมันจะมันจะแยกชิ้นปักๆเลยนะสังเกตไหม แยกออกมาเลยทุบ แล้วก็โยนเข้าหม้อไปแล้วเนี่ยไหมมันจะแตกแบบเนี้ยนี่ขิงแก่นะขิงแก่แม่ขิงจะเป็นลักษณะจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ขิงที่จะซื้อสดซื้อตามท้องตลาดนะแต่ว่าเราต้องเก็บไว้เก็บไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะบางอันผมเก็บเป็นเดือนเลยนะ ถ้าเก็บเป็นนานๆก็ยิ่งดีนะมันจะแห้งแต่ต้องมีข้อแม้ว่าอย่าให้แห้งเกินไปนะเพราะเวลาหน่อนี่มันขึ้นมานะมันจะกินตรงเนี้ยมันจะสู้ไปเลยนะครับผมบอกว่ามันจะมีอันหนึ่งเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน นี่คือหน่อใหม่ปลูกขึ้นนะเนี่ย เออเนี่ยนะก็ทุบแบบนี้นะ ทุบแบบนี้ นี่คือทุบกินเองนะไม่ทุบแบบร้านขายนะเพราะว่า เนื่องจากว่า เนี่ยเราก็ทุบเนี่ยมันจะแห้งหูเนื้อมันนี้อร่อยมากเลย เผ็ดเผ็ดจริงหม้อนี้ รับรองความเผ็ดเลย เผ็ดจริง วันนี้ผมใส่น้ำเยอะนะเพราะว่าผมคิดว่าหม้อนี้น่าจะอยู่สองวัน นะครับ หม้อนี้น่ากินคนเดียวอยู่สองวันเนี่ยเสียดายเราก็โกยขึ้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอ่างนี้ผมล้างสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว อ่าง อ่างเนี่ยล้างสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วก็ทุบทุบให้มันแบนนี่แล้วมันจะอร่อยมาก เนี่ยเราก็ทุบอีก ทุบ ทุบให้มันเข้าเนื้อมันนะแล้วก็โกยให้เสียดาย แล้วก็โกยเก็บ ตรงนี้คือเผ็ดนะครับผมบอกว่าเนี่ยเนื้อนี้ แค่ต้มแค่น้ำก็ออกเยอะแล้วนะมันเผ็ดมากเลยก็ที่เหลือก็เราก็คงทิ้งแหละนี่แหละ หมดหน้าที่แล้วแค่นี้ก็พอนะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยโกยนะในท่อนี้มันก็ไม่เป็นไรนะ แก้โควิดในท่อ นะครับ เออส่วนน้ำที่บ้านนี้เราทำเป็นโอโซนเลยพวกนี้เป็นระบบโอโซนหมดเลยนะผมทำระบบโอโซนไว้ ยู วี ฆ่าเชื้อ ยู วี ซี ฆ่าเชื้อน้ำก๊อกประปาหมดทุกอย่าง หน้าตาก็คือแบบเนี้ยเออ ขิงเราจะต้มไว้ก็แบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปกดที่ขิงกันนะโอเคต่อนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรายกมาหม้อข้างนอกเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาต้มขิงเนี่ยกลิ่นมันจะแสบมากเลยแล้วยิ่งขิงแก่แม่แก่นะโอ้โหแสบมันแสบจมูกเลยไม่ไหวจริงๆผมเลยต้องมาตั้งหม้อข้างนอกนะ นี่คือข้างนอกเรากด power ใส่ power ปลั๊กไฟยัง ปลั๊กไฟก่อนอ่ะ วิธีตั้งนะครับตัวนี้ใช้ไปอีกรักที่ผมเคยรีวิวว่าได้ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทเองนะ กด power นะโอเคแล้วทีนี้ต้มไฟอ่อนๆพอนะครับพันหนึ่งก็ได้แต่ว่าผมตั้งไว้สักสามสิบนาทีเออนะ แล้วที่สำคัญผมจะบอกว่า ยิ่งยิ่งนานนะน้ำมันยิ่งข้นนะเพราะตอนนี้ใสๆนะหม้อแรกนะมันยังไม่ มันยังไม่เข้มแต่ถ้าต้มสักรอบสองเข้าไปนะโอ้โหน้ำนี่ดำปึ๊ดเลยนะ ผมก็ประมาณแบบนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็ นี่นะครับวิธีการต้มขิงนะครับ ต้มขิงแก่ ขิงแก่แล้วก็ ต้มขิงแก่แม่ขิงนะครับแม่ขิง เออขิงแก่แล้วก็เป็นแม่ขิงด้วยนะ ไม่ขิงแก่ธรรมดานะไม่ได้ขิงอ่อนนะขิงอ่อนเป็นเล็กๆนะเขาเรียกขิงแก่แม่ขิง นะครับ ตัวนี้ได้มาจากที่ปากช่องนะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับน้ำก็จะอร่อยนะเนี่ยสีได้สังเกตเห็นสีว่านี่คือสีเนื้อของมันที่มันออกมานะแต่อีกสักพักนะมันจะเข้มมากเลยนะครับก็บางคนท่านใช่บางท่านชอบก็เติมน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับจะยิ่งอร่อยใหญ่แต่ส่วนตัวผมผมไม่เติมนะครับผมจะใส่กินแบบนี้แล้วเพราะผมต้องการ แก้โควิดแบบเนี้ยเออกินเพื่อป้องกันโควิดดีกว่านะครับก็กินเพื่อล้างคอนิดนึงนะครับก็ขอบคุณที่รับชมท่านนะครับกด subscribe กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเตือนถ้าใครมีคนลงคำถามก็ส่งมาข้างใต้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจาก หลังจากผ่านไปต้มสามสิบนาทีแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูความเข้มของเขาเด็กเขาจะเข้มมากๆเลยนี่รอบแรกนะถ้ารอบที่สองนี่จะเข้มกว่านี้อีกนะก็รับประทานกันได้แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะครับบางท่านชอบใส่น้ำตาลทรายแดงก็จะใส่ใส่ได้นะครับแต่ปกติผมจะทานเปล่าๆแล้วนะครับเพราะว่า เรื่องสุขภาพนะครับเออนะครับก็ขิงแบบเนี้ย หน้าโควิดนะครับก็กินไปครับป้องกันไว้ก่อนให้เกิดประโยชน์กว่านะครับก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับเห็นความเข้มไหมเนี่ยมันเข้มมากเลยเนี่ยเนาะ เนี่ยหลังจากต้มแล้วจะเป็นแบบนี้ได้ผมจะกดให้ดูแล้วกันนะใช้มือสั่นๆนิดนึงนะ นี่คือบริเวณขิงเออนี่ไหม นี่ขิงแก่แม่ขิงนะครับนี่ ก็เข้มข้างในนี้ดำปืดเลยนะนี่ยังไม่รอบแรกถ้ารอบสองนี่ดำแบบเมี่ยมเลยนะ คือออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วสวยแล้วก็ขิงจะเผ็ดมากรสชาติดีมากๆเลยนะครับ ถ้าให้ดีกว่านี้ต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้อีกนะแล้วจะข้นมากเลยแต่ผมกินกันหลายคนทานกันหลายคนก็กินน้ำเยอะดีกว่านะแบ่งกันนิดแบ่งกันหน่อยดีกว่านะครับก็ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ